วันนี้น้องเหมียวกินข้าวหมูทอดนะคะ ข้าวคลุกหมูทอด เออไม่ใช่ ข้าวคลุกหมูย่างค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ให้อาหารน้องเหมียวนะคะทุกคน เอาอาหารมาให้น้องเหมียว วันนี้น้องเหมียวกินอะไรนะ ข้าวหมูย่าง <laughs> ข้าวหมูย่าง พี่ใหญ่ไม่อยู่นะคะวันนี้ไม่เห็นค่ะ เห็นแต่ช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้าให้หัวอาหาร นี่ค่ะ เอ้ย ข้าวหมูย่างเมื่อเช้าฝนย่างหมูนะคะทุกคน ย่างหมูกินกันค่ะ ถ้าจะให้แต่หัวอาหารกลัวเขาเบื่อค่ะ ก็เลยเปลี่ยน พี่ใหญ่สงสัยไปเลาะบ้านอื่นแล้วค่ะทุกคนไม่เห็นละดู ไม่เห็นเลย กินเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายกว่าแล้วนะคะ ไม่เอา อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะทุกคน คือเย็นนะคะ กินเลยค่ะ อิ่มแล้วเหรอ คนที่มาจากกรุงเทพเขาทยอยกลับกันหมดแล้วนะคะทุกคน ทีนี้ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ แต่ก็ยังเป็นปีใหม่เหมือนเดิม วันนี้ได้กินข้าวหมูย่างด้วยแหละ <laughs> พี่ลองรู้สึกจะอิ่ม อิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้วทำไงคะ อิ่มแล้วทำไง อิ่มแล้วทำไงพี่ลอง พี่ลองอิ่มแล้วทำไง อ้าว เดี๋ยวนี้อิ่มแล้วหันหลังใส่เหรอ ฮะ <laughs> ทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะ ฮะ อิ่มแล้วทำไมหันหลังใส่นะตอนเนี้ย เดี๋ยวนี้ หมดแล้ว กินเลยค่ะ กินเลย น้องเล็กชอบ น้องเล็กชอบอาหารแบบนี้ พี่ลองอะชอบหัวอาหาร กินหัวอาหาร กินกี่จานก็หมดค่ะทุกคน ให้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ ส่วนน้องเล็กนี่แค่กินจานเดียวก็หมดละ ก็อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วแก กินเลยค่ะ แต่ข้าวคลุกอย่างเงี้ยเขาจะชอบ กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงตับเลยค่ะทุกคนดู <laughs> อ้าว กินเสร็จแล้วทำไงอ่ะ พี่ลอง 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 สนใจแล้วเดี๋ยวนี้ เกลี้ยงตับ <laughs> ตะบู กินอีกไหมคะเนี่ย นี่ก็เอาของพี่เขากินนะคะ เอาไหมคะ อ่ะ กินของพี่เขา พี่เขาเหลือ พี่ลอง พี่ลอง หันหน้ามาดูหน่อยสิ พี่ลอง กินอิ่มแล้วมาทำยังไงน่ะ ฮะ เจ๊ กินอิ่มแล้วทำยังไง ทำไมหันหลังใส่อ่ะ ฮะ ฮะ อิ่มแล้วทำไมหันหลังใส่ ต้นไม้เย็นๆนะคะทุกคน ร่มรื่นหมด อากาศ โอ้ย ดอกนี้ก็ตายแล้วค่ะทุกคน เริ่มเหี่ยวแล้ว ไม่มีแล้ว เงียบจังค่ะทุกคน กลับเข้าสู่ภาวะปกติ เลยเงียบ อิ่มยังคะ อิ่มยังคะ พี่ลอง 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 หันหน้ามาดูหน่อย ไปกินน้ำไป โน่น ไปกินน้ำไป ตัวเล็ก ตัวเล็ก อิ่มยังคะ อิ่มไหมคะลูก อิ่มไหมคะ ท้องฟ้าสวยนะคะทุกคนวันนี้ดู ให้น้องเล็กปิดคลิปเอา ไปไหนล่ะ ไปดื่มน้ำเหรอ อิ่มหมดแล้วค่ะทุกคน ฝนก็จะเก็บแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวให้พี่ลองมองหน้าแล้วก็ปิดคลิปกับพี่ลองก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ น้ำฝนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ